หดเปปูนปูนปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เอา Peppa Pig นะ
อาหมาอาหมา
และอันนี้อะไร
อาปัด
อ๋อ และอันเนี้ย
เทวีวี
ฮะ ทำไมไม่เก็บของเล่นคะ เขาบีบแล้วเขาบีบไม่ได้แรง โอ๊ย หลับปะนั่นน่ะ หลับเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งนะคะ กับเลอามาอยู่ที่แบมบินี่วิลล่าวันนี้เราจะพาเลอามาทำกิจกรรม กี่กิจกรรมไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรให้เลอาเล่นบ้างนะคะ ไปค่ะเลอาไปไหม <laughs> เอาอันไหน เอานี้นะ มามีซื้ออันนี้ให้เอาไหม เอาไหม โอ้ เอ็นมัน nobody nobody but you นี่ วิเลอาเอานี้ไหม เอาไหม มีสีด้วยนะ อ่ามีคืนเลย ไอ้หยิบหยิบโอ้เลอาชอบงู น่ากลัวมากลูกแม่ เลอาอันเนี้ยเจอตัวจริงจับไม่ได้นะ ไม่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 อันนี้น่ากลัวมากแม่ไม่ชอบ ว้าเลอาดู กดกด คือไม่ผ่านเลเวลสักทีประมวลอยู่
One year later.
อันนี้
ซื้อไปพี่จีบ่นเลยนะ ฮะ
ใจใจ ติดน้ำใจ
ไปซื้อหนังสือไหม เอาหนังสือไหม
นะ
ไม่เอา แล้วไปไหนอ่ะ
ปะปะโตปะปะโตอาบุก
อันเล่มไหน อันเลือก
อาบุก
เอาเล่มไหน
นี่
เอาอันนี้เหรอ
อาบุกหดเปปูนปูน
รถไฟปูนปูน นี่นี่นี่ Peppa Pig ไหม
อาปะ
เอา
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เอา Peppa Pig นะ
อาหมาอาหมา
ว้า โอเค
อาหมา
อันนี้ก็ไม่ใช่หมานะ เอาไปเก็บ และเก็บก่อนค่ะ
มา
อาอาอาเลยอาเอามานี่ก่อนเก็บก่อน เอาเล่มนี้ด้วยค่ะ สามเล่มสามขึ้น ขึ้น มา ว้าจำเรียกกันจำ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 ไหม
ไม่ต้อง
จำ ไม่จำหรอป่าไหม
มา
ป่าเอาใหม่ลองใหม่ไหม
มา
ไม่เอาแล้วหรอ ไปที่อื่นอ่ะป่าปีนมา ปีนเองได้ไหม
มามิ
ได้ไหม อารมณ์ ไป บายบาย
เอาไม่ทำกับข้าวหรอ
อ๋อไปไหนอะ
เย็นนั่ง
อ๋อเลอาจะนั่ง อันอันนี้อะไรอันนี้อะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิลและอันนี้อะไร
แอปเปิ้ล
อ๋อและอันเนี้ย
เจวีวี
ฮะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่และอันเนี้ย
นั่งนั่งนั่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อเดี๋ยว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 นั่งได้เหรอ อ่ะนั่งเดี๋ยวเอาขาออกไปข้างนอกอ่ะเอาตูดเอาตูดเข้าไป
ไม่ได้
อ่ะเอาลองเจ็บไหม อ่ะออกมาก่อน
ปักแก้ม
มาปัดแก้ม แต่งหน้าให้แบบนี้แต่งไง
โอ้
อืม
แล้วปัดแก้มเลอาด้วยเปล่า ปัดดิ อ่าสวยยัง
เลอาเก็บ
เก็บของเล่นเร็ว
เลอาทำไมไม่เก็บคะทำไมไม่เก็บของเล่นคะ เก็บ เก็บของเล่น เอาไปเก็บ
ไม่เปิดแล้วเก็บ ไม่ได้
อ่าเก่งมากเย้ พอละยิ้มหวานมากอดมามี่แล้วมามี่กอดมามี่มากอดมามี่กันยิ้มสิ ร้อนอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งร้อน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 ไหม
ร้อน
ไก่ย่างใช่ไหม
ร้อน
ร้อน
กินไหน
เดี๋ยวพอเลอากินเสร็จเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาเลอาไปเล่นอีกหนึ่งกิจกรรมไปกันค่ะ ไปไหมเลอา
ไป
ไปแต่ใส่หัวว่ะไป แลดูนะแลดูนะ ว้าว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 ชอบไหม เขาบีบแล้วเขาบีบไม่ได้แรง บีบสิ บีบแล้ว เก่ง เก่งมาก
เอาอีกสักทีอีกสักที
ว้าวป้าอย่างนี้เลยปลาแรงๆอย่างนี้เลย โยนโยนไปแรงๆเลยอะโยนไปแรงๆเลยอันเนี้ย ว้าวอันนี้เลยอาเล่นได้แน่นอน กดดันจับสองมือแล้วอันโอ้โหมันมันยาวไปเนาะนี่ไงเลยอะเลยอะผลักเลยอะผลักตรงนี้อ่ะไม่เอาแล้ว อ่ะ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  โอ๊ยหลับปะนั่นน่ะ หลับเหรอ ระบายสีตรงนี้ไหม
โอเค
อ่ามาระบายสีมาระบายสีตรงนี้ดีกว่าค่ะมา ว้ามือใครคะ มือเลยอ่ะ ทำไมทิ้ง ว้าย โอเคโอเคโอเคอะไรอาไปเปลี่ยนชุดกลับบ้าน
โอเค
โอเคไหมกลับบ้านไหม โอเค คิสมามีก่อน
เลอาเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ
มากไหมคะ โอ้ง่วง
ง่วง
โอเค
อ่ะโอ้โห มันซักออกเนาะส่วนมากเป็นเด็กอายุประมาณเท่าไหร่คะที่มาเล่น
ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดขวบค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าห้องเนี้ยจะเป็นหนึ่งถึงแปดแต่ถ้าห้องเป็นห้องครีเอทีฟจะตั้งแต่ ส่วนใหญ่จะสามค่ะเพราะว่าเด็กจะรู้เรื่องมาก
แล้วอย่างค่าใช้จ่ายอะค่ะปกติมาหนึ่งครั้งคือ
ถ้าเป็นทดลองเรียนหนึ่งครั้งจะหนึ่งพันสองร้อยบาท ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ
แล้วถ้าซื้อเป็นคอร์ส
ตตอนนี้จะมีเป็น สิบ ครั้ง ห้าพัน บาท แล้วก็ ยี่สิบ ครั้ง แปดพัน บาท
อ๋อ ก็จะตกประมาณครั้งละสี่ห้าร้อยบาท
ใช่
อุ้ยดีงามมากราคาดีมาก เอาไว้เดี๋ยวอยู่ใกล้บ้านด้วย เดี๋ยวถ้าเลอาไม่ง่วงจะพามาเล่นใหม่ แล้วปกติผู้ปกครองต้องเข้ากับน้องไหมคะหรือน้องเข้าคนเดียว
ผู้ปกครอง จะไม่ต้องเข้าค่ะ ให้น้องให้น้องเข้าได้เลยเพราะมีคุณครูช่วยดูแลค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยที่นี่เนี่ยเขามีของจุกจิกจุกจิกให้เลอาด้วยนะ เลอาตอนนี้ stun ไปกับทีวีแล้ว เลอาเอานี้ไหมคะ อุ้ย เอาไหม <laughs> ว้าว เลอามีกระเป๋าด้วยน่ารักจังเลยอะว้ายได้เอาไประบายสีอีก ขอบคุณที่ร้านก่อนหันไปขอบคุณ ขอบคุณคุณน้าคนนั้นก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้มีอีก ว้า ชุดดินสอ ดีใจไหม ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Pollock แล้วก็ Lilliput Cafe ด้วยนะคะ ที่ให้เลอามาทั้งเล่นทั้งระบายสีทั้งสาดสีเลอาก็คือแบบว่าตั้งแต่ขึ้นรถมาก็คือแบบตื่นเต้นเนาะแต่พอมาถึงนี่แล้วอาจจะง่วงนิดนึง ตอนนี้ก็คือแบบว่าได้เวลานอนของเลอาแล้ว ก็สำหรับใครที่อยู่แถวแบบสุขุมวิทเนาะสสองสถานที่นี้ก็อยู่ที่แบมบินี่วิลล่านะคะ ก็คือจะมีแบบโซนเด็กเล่นเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe ให้หนูด้วยนะ พูดสิ
หนูนะ
อ๋อ subscribe หนูนะ โอเค โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายแทนเลอาละกัน บ๊ายบายค่ะ